สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาทากันซึมกับ จระเข้กันซึม เฟล็กคิวตัวนี้นะครับเป็นซีเมนต์ ทากันซึมชนิดยืดหยุ่น ตัวนี้นะ อัตราการใช้งานก็คือ หนึ่งจุดห้า กิโลต่อตารางเมตรทาสองชั้นนะครับก็คือสองรอบรอบที่รอบหนึ่งก็คือทาอยู่ประมาณ ทิ้งไว้อยู่ประมาณสามสิบนาทีหรือประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วรอบสองก็ตามด้วยอีกรอบนะครับเพื่อ ให้พื้นผิว ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัด เพื่อให้พื้นผิวทาให้มันเรียบเนียนขึ้นนะฮะ ตอนนี้สามารถ ทนแรงดันน้ำได้ถึงประมาณเจ็ดบาร์หรือความลึกของน้ำยืดหยุ่นรับน้ำหนักได้ประมาณเจ็ดสิบเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าเป็นฝาเขียวเนาะตัวนี้เป็นถังขนาดสี่กิโลตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทหกร้อยกว่าบาทเนาะ จะเป็นฝาเขียวตัวนี้เลย จระเข้ ยู เอส เอ สองดาวนะฮะ ก็คือเราจะใช้เป็นลูกกลิ้งหรือว่าเป็นแปรงทาสีก็ได้เนาะ หลังจากทาครั้งแรกประมาณสามสิบนาทีถึงเก้าสิบนาทีนะครับครั้งแรกรอบแล้วจึงตามด้วยรอบที่สอง หลังทาแล้วก็จะมีการบอกวิธีการใช้อยู่ที่ข้าง กระป๋อง กระป๋องแฟลชชิลแฟลชชิลตัวนี้เลยนะครับ ตัวกันซึม จะเป็นเนื้อปูนเนาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เราต้องทำความสะอาดก่อนก่อนที่เราจะลงแปรงนะครับ พวกนี้บ่อน้ำบ่อเลี้ยงปลาหรือว่าแท้งเก็บน้ำพวกนี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมได้ใช้ก็ประมาณนี้ครับข้างหลัง ข้างหลังก็คือทาเฉพาะด้านขอบเพราะว่าน้ำมันซึมน้ำมันซึมเวลาฝนฝนมันลงมา ส่วนตัวนี้เราก็จะเห็นได้ว่า นะครับอันนี้คือรอบแรกเราทาไปเลย ถ้าเราอยากจะเก็บสีอีกรอบหนึ่งเราก็ค่อยทาเก็บสีครับ ตัวนี้จะทาทั้งหลังนะห้องกว้างประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้องนี้จะอยู่ประมาณ ความกว้างความยาวอยู่ประมาณสิบสองเมตร ความกว้างอยู่ที่ประมาณเก้าเมตรนะครับ ทำรูปแบบแล้วก็ทาไปเลยครับตรงไหนที่แตก ทาไปเลยครับนี่คือรอบแรก รอบแรกรอบแรกถ้าเราลงซ้ำรอบที่สองมันก็จะเต็มเนาะ ตอนนี้มันก็จะมีน้ำน้ำซึมน้ำซึมมาจากข้างบนช่วงนี้เป็นลมแรงเนาะ มันจะผ่านช่องบีม แล้วก็จะมีคราบน้ำไหลลงมานะครับ ก็จะทา สี่กิโลนี่ก็ ถ้าทาแบบนี้ก็เหลือเฟือครับได้ทั้งหลังทาได้สองรอบสบายๆเลยเนาะทาแบบไม่ต้องกลัวเปลือง ทาแบบไม่ต้องกลัวหมด นะครับถ้าแห้งแล้วเห็นไหม ถ้ารอบนอกเห็นไหมเอาเท้าเขี่ยมันก็ยังไม่หลุดเห็นไหมมันจะเป็น คือกาวกาวมันดีมากนะกาวกันซึม ก็ใส่น้ำผสมตามความเหมาะสมได้ครับอยาก อยาก ต้องใส่ให้มันผมแนะนำว่าต้องใส่ให้มันเปียกๆเข้าไว้เนาะ เวลามันเจอถ้าเจอร่องซึมมันจะได้แทรกเข้าไปในในผิวชั้นผิว ผิวปูนได้ดีแล้วก็มันก็จะเกิดปฏิกิริยาการเชื่อมของเนื้อปูนที่รอยแตกร้าว ตอนนี้มันก็จะมีเนื้อเคมี เห็นไหมครับ รอบแรกถ้าทาบางมันก็จะเป็นภาพแบบนี้ ส่วนทาหนา รอบแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนตรงไหนที่บางๆที่เราเริ่มแห้ง มันก็เกิดความเด่นชัด อย่าลืมนะครับว่า ภายในสองวัน สามวันอย่าให้โดนน้ำนะครับพื้นผิว ที่เราทากันซึมให้มันแห้งสนิท ถ้าเราจะทำบ่อเก็บน้ำหรือว่า อ่างเก็บน้ำเลี้ยงปลาก็ดีนะครับ หากว่าคลิปนี้เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ กับช่อง Top Thailand นะครับเล่าเรื่องบอกต่อสิ่งดีๆให้แก่ผู้ที่ประสบปัญหารอยร้าวซึมจากบ้านตัวบ้านก็ดีจากอ่างเก็บน้ำก็ดีนะครับ สวัสดีครับ